สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุม่องสุบอน <laughs> สุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
เอ้า มาเขียบยังขึ้นหน่วยไงเถอะ
มากินมะเขียบนะคะ
<laughs>
<laughs> โอ้ดีใจหัวสะอุกสะอุยแท้ยายหนิงว่าติว่า
วันนี้เราได้กินทุเรียน
ของชอบนะคะ ของชอบ
ให้เขาเจ้ากรีดให้เราล่ะ
สิเป็นจังใด
แกะบ่ยากดอก เอา
กินเลยเจ้
เอาสั่นละ
<laughs> โอ้
โอ้ ก็เป็นปลาแดกปลาร้าแซ่บปลาร้านัวพุ่นติ
อ๋อ
เอาอัน หลายเม็ดเนี่ย
อืม
เอา
อืม
อ่ะซื้อเอากันเนี่ยเห็นบ่งาม
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
กินในห้องแอร์บัดทีนี้ คัก ปานหยัง
เอาพูดยังไงพี่น้องเบิ่งนะ <laughs> ตรงนี้ ปาดมังนี่ออกก็เหลือขาวๆทางในนี่เชื่อม ใส่น้ำตาลใส่กะทิเกลือจักหน่อยพี่น้อง ที่พูดได้เพราะว่ายายหนิงกินมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำให้ดู เป็นยังไง มาพี่น้อง
นี่วันนี้ล่ะส่งไข่อยู่
เบาหวานความดันจะกินอะไร
บอกไป
พวกผู้ลังคน
บ่ได้เป็นเด้อความดัน
<laughs> เป็นแต่สับจังพี่น้อง
ความดังปกติ
กินทุเรียนปีนี้ นี่ละเทือสาม เพิ่งจะลงคลิปพี่น้องเบิง เพราะว่าอย่าง มันไม่ได้ดังใจ
เพราะว่า
มันก็เลยฉุน เลือกก็เลือกบ่เป็นเด้ให้พ่อค้าแม่ค้าเลือกให้ กินก่อนได้เลยบ่
กินได้ครับไม่ต้องท่า
ก็ ใครเนี่ย อันนี้แม่นยัง อันนี้หรือหมอน
หมอนทอง
มาค่ะมา
มาหน่อยนี่สิแกะ
กินไปพี่น้องเอานี่นี่บ่
เอาว่างไงเนี่ยล่ะเอาสิว่างเม็ด
จ้ะ
โอ้ย
เป็นตาเฮ็ดยากเนาะเจ้าเนาะ
เจ็บมือ
เป็นพ่อค้าทุเรียนบ่ได้
เจ้าคือเฮ็ดคั่วคั่วคั่ว
ใส่ถุงมือหนาๆ หั่นควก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 ลงผู้ลางคนเพิ่นก็สิน หม้องนี้ออกก็แงะปั๊บ กระดาษห่อปั๊บปั๊บปั๊บพี่น้องค่ะ เว้าง่ายๆดอกนะ
เฮ็ดเป็นบ่บุ
<laughs> เอ้ย อ้าว คันเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดได้พี่น้องโอ้
อ่า อืมเหี่ย
อันใดแซ่บก็เลือกกินก่อนแท้ว่าติ ธรรมดา
ในเขาเจ้าก็ว่าแซ่บเด้อ
เห็นนั่นเขาเจ้าเอาไปหมก ต้ม
มันหนักนำเปียกเด้อบักทุเรียนนี่
กินได้เบิด แม่น
คันบ่มีคือบ่แจะเปียกสั่งหึ
เบิดแล้วจ้ะ
บ่ เนี่ย
เอาจั่งซี้ งวดหน้าเราซื้อที่เพิ่นแกะไว้เลยเอาบ่ มันค่อยสิเห็น
ก็สิเห็นๆกันแม่นบ่
อืม
สิบ่ลึกในคือจั่งบักค้อนี่บ่หึ ค่อยสิอิ่มไว
อย่าถึงขนาดนั้นเถาะ อยากจะกินพี่น้องคะ
อืม
กินไปโลด
อืม อ้าวบัดทีนี้
เว้าให้เด้อ
เพลีย
เว้าม่วนๆเด้อ
หือ
เพี้ยไปนี่ก็เสีย
บ่ได้ย้าน
ทุเรียนทำไมเจ็บจังเลยแม่ผัดเสียว่าเด้
อืม
ให้พี่น้องกินน้ำนะ
เนี่ยพี่น้อง
ได้กินของดีได้กินของแซ่บ
ทุเรียนก็แพงแพงดอก
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ว่าเหม็น
กินกับข้าว
ตายก็บ่ได้ทานหาผัดว่า
เนี่ย
แต่ของชอบของยายหนิงนะคะ อืม สิโก วางหน้าเกลียดจ้ะ
อืม
มันก็มองใส่
อืม เมื่อสแลก
สมใจอยาก ผู้ลางคนได้กินก็สิฮาก เพราะว่าเขาเจ้าบ่มัก
อืม
แล้วแต่ มาเฮามาชนกัน
อืม
สลอง
เอาลองอย่าง
อ้าวสลองได้กิน เร็วๆหนึ่งสองสาม
ใส่ปากมั้ง
เออลีลาเว้ย คือให้เร็ว <laughs> สังเกตว่าพี่น้อง อันใดงามๆนี่ มือยายหนิงหยิบจืกดีดี
เอา
มาหนึ่งสองสาม
<laughs> สดแห้งเลย อืม แม่งคือรีบดีจังวะ
อยากก็ซื้อเอาเด้อผู้ใดอยู่บ้านก็ได้ เงินก็เอาให้แล้ว
โอ้ยอยู่บ้านถือก็เฮาพุ่น อยู่นี่แพง
ปู พอกบเมืองศรีอะ เราจะกินกับเขาวเลยพี่น้อง กินเทื่อสามนี่ละปีนะ สองเครื่อง บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง อันหน่วยแรก3 โลหันก็ พามื้อแรกบ่สุก
กินก่อนได้เปรียบ
พี่น้องต่างประเทศเพิ่นก็ได้กิน ไม่ขาย อ่ะ อันนี้ อันนี้จะเอาอันนี้ อันนี้จะเอาอันนี้นะอากบ เอาเหมือนหรอกพี่น้อง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืม
พอ
พอเธอถึงยำในใส่ความด้วยเหรอ
น้ำก็ สุดท้ายเอาซะ กินหลายก็วิน
อืม
กินน้อยก็แซ่บ อาการตอนนี้ เป็น โรควิตกกังวลจริต
อืม
<laughs> ปวดหัวนิดปวดหัวหน่อยก็เครียดไปพี่น้องคะ สู้ๆเด้อจ้ะผ่านพ้นโควิดไปให้ได้ ทุกหม่องทุกบอนทุกพื้นที่
แซ่บเลย
สู้ไปนำกันพี่น้องคะ แล้วกับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ
เกลี้ยงตับ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นทุกแชร์นะคะลาพี่ลาน้องเนาะ
ไปแล้วครับ
อิ่มแล้วไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เมิดเกลี้ยง